ไปจังหวัดสุราษฎร์กันบ้างบ้านเกิดน้องเองนะคะ รอคอยมานานค่ะ จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปชมพิธีอัญเชิญ และบรรจุพระบรมสารีริกธาตุบนยอดเจดีย์สูง 28 เมตรค่ะ ที่วัดคีรีวงศ์ ธรรมารามนะคะตำบลปากหากอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะอุ้ยน่าสนใจมากไปชมสกู๊ปกันค่ะ
วันนี้ไปชมพิธีอัญเชิญและบรรจุพระบรมสารีริกธาตุบนยอดเจดีย์สูง 28 เมตร วัดคีรีวงศ์ธรรมารามตำบลปากหมากอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีไปติดตามชมกันเลยครับ
นำพระบรมสารีริกธาตุ มาเพื่อบรรจุประดิษฐานที่ณเจดีย์แห่งนี้เพื่อไว้ให้เป็นลูกหลานได้สักการะบูชาเชื่อมั่นในความ เป็นพระพุทธศาสนา ศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่เมตตา แล้วก็จะได้ลูกหลานได้นับถือในสิ่งที่ดีงามของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในสิ่งต่างๆเหล่านี้ญาติโยมทั้งหลายก็มีจิตศรัทธาเหมือนโยมหมอโยมทัศนี โยมธันดานิมิยมหรือโยมแม่แหม่มก็มีจิตศรัทธาในสิ่งพระพุทธศาสนาได้ร่วมกันก่อตั้งสร้างวัดขึ้นมาเพื่อที่จะให้เป็นยึดเหนี่ยวทางจิตใจของชาวพุทธหรือสถานที่แห่งนี้มันอยู่ไกล กับที่อื่นอยู่ห่างไกลจาก ที่ความเจริญอาตมาเองก็ได้ ญาติโยมทุกท่านทุกคนอย่างที่ยกตัวอย่างมาโยมหมอโยมแม่แหม่มก็ได้มาช่วยกันทั้งท่านตำรวจตรีดร.วิทูลนำมารักษาและญาติโยมทุกคนได้มาก่อตั้งที่นี่เพื่อที่จะสร้างให้เป็นศูนย์รวมเป็นศูนย์ ปฏิบัติธรรม
เบื้องต้นก็คือจริงๆแล้วรู้สึกภูมิใจที่เราเป็นพุทธศาสนิกชนที่ได้มีโอกาสและก็อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุซึ่งพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยเสด็จมาเองที่บ้าน จะได้ยินเสียงดังปิ้งปิ้งปิ้งออกมาแล้วเราก็สะสมแล้วก็แยกใส่แต่ละสันฐานแต่ละพระอบเพื่อมาบรรจุที่นี่ค่ะมีตั้งแต่องค์ปฐมพระบรมสารีริกธาตุของสมเด็จสัมมาสัมพุทธโคดมแล้วก็มีพระปัจเจกพุทธเจ้าที่เอามาประดิษฐานที่แห่งนี้ค่ะ
เริ่มต้นมีองค์พระใหญ่องค์เดียวแล้วก็มาโบสถ์มาศาลาโยมแม่แหม่มเนี่ยเป็นโยมอุปถากของที่วัดนี้ช่วยทำนุบำรุงบวรพระศาสนาแล้วก็มี ลูกพลอยลูกนุ่น เชิญมหามุนีศักดิ์และดารามุนีศักดิ์มาร่วมด้วยอะไรเงี้ยสร้างพระประธานในโบสถ์3 องค์ แล้วก็สร้างเจดีย์อะไรอย่างเงี้ยร่วมสร้างเพื่อทนุบำรุงบรพระศาสนาขอให้พี่น้องประชาชนทุกทั่วสารทิศมาที่วัดนี้นะคะ มาร่วมกันสร้างเพื่อจะลงพระพุทธศาสนาไว้ให้สืบ ต่อไปยาวนานค่ะ
คณกิจมัชชิมา The People Show รายงานจากอำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานี